สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ การปฏิบัติงานพบปะเยี่ยมเยียนประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นภารกิจหลักของเจ้าหน้าที่กรมนภาคสี่ส่วนหน้าที่ได้มีการปฏิบัติมาโดยตลอดนะครับ และในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็ได้มีการจัดกิจกรรมที่วัดถ้ำคูหาพิมุขจังหวัดยะลาครับ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ได้จัดกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคี และออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ เพื่อบริการประชาชนในชุมชนวัดถ้ำคูหาพิมุขอำเภอเมืองจังหวัดยะลา โดยมีพลโทอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์แม่ทัพภาคที่สี่ และผอ.รมนภาคสี่ นำคณะนายทหารในพื้นที่ร่วมกับประชาชนชาวจังหวัดยะลาทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี และพบปะเยี่ยมเยียนเพื่อให้กำลังใจประชาชน โดยเฉพาะประชาชนที่นับถือศาสนาพุทธครับ
คือวัดถ้ำคูหาพิมุขนี่มีมานานสืบทอดเป็นศูนย์กลางของความศรัทธาของพี่น้องชาวพุทธเราก็ควรที่จะช่วยกันทนุบำรุงทั้งทั้งด้านในกายภาพก็คือด้านวัตถุทั้งหลายแล้วก็ควรถ้าใครที่เหลือแล้ว ไม่รบกวนมีเจตนาที่จะทนุบำรุง ในเรื่องเกี่ยวกับทางกายภาพเนี่ยผมว่าก็เชิญชวนเข้ามาดูแลสำหรับทางด้านทางทางอะไรทางนามธรรมทำการปฏิบัติธรรมการมานั่งวิปัสสนาก็ดีหรือการมาทำอย่างอื่นที่เป็นการ ทำความดีทางด้านจิตใจนั้นก็เชิญชวนทุกท่านมาทำเพื่อที่จะสืบทอด พุทธศาสนาเราให้อยู่คู่กับ บ้านเมืองเราต่อไปครับ ในการทำบุญในวันนี้จะเห็นว่ามีทั้งพี่น้องพุทธและมุสลิมเข้ามาร่วมกันผมว่าพี่น้องนี้ส่วนใหญ่เข้าใจก็คือเราต้องสร้างความเข้าใจให้พี่น้องประชาชนซะก่อนว่าเราศาสนาไหนก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทำความดีด้วยกันผมว่าเป็นสิ่งสำคัญในการอยู่ร่วมกันของมนุษย์ เพราะมนุษย์นั้นมันก็เป็นสัตว์โลกเหมือนกันถ้าศาสนาพุทธก็คือคง ในเรื่องของพรหมลิขิตให้เรามาเกิดขึ้นชาติแต่ปางก่อนเราทำกรรมแล้วมาเกิดเป็นอะไรสำหรับของ ศาสนาอิสลามก็เป็นเรื่องของพระเจ้าที่สร้าง มนุษย์ขึ้นมา ก็คงจะคล้ายๆกันนะครับเพราะว่ามนุษย์เกิดขึ้นมาแล้วนั้น มาทำความดีร่วมกันผมเห็นวันนี้ก็ชื่นใจครับทั้งพี่น้องพุทธและมุสลิมมาร่วมกัน สังคายนาหรือไม่ใช่สังคายนามาสร้างศาสนสถานให้ ซึ่งผมเห็นว่าเป็นตัวอย่างที่ดีกับพี่น้องต่างศาสนิกก็ว่า เขาเขาก็ไม่ได้ผิดหลักผมผมนะในทัศนะของผมว่าผมว่าไม่ได้ผิดหลักศาสนาเพราะว่าเขามาสร้างอย่างสร้างบ้านเรือนให้คนผู้ยากไร้ดูแลเด็กกำพร้าหรือสร้างอะไรเนี่ยผมว่าเป็นกิจกรรมที่ทำความดีแต่เขายังมีศรัทธาในใน พระเจ้าของเขาอยู่ก็ไม่เป็นไร ทุกคนสามารถไปทำความดีให้กับศาสนา คนศาสนาพุทธก็ไปดูสร้างมัสยิด ผมก็ไปสร้างบริจาคสร้างมัสยิดผมทำได้ อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกศาสนาควรจะการสร้างความดี ครับ
การลงพื้นที่เยี่ยมเยียนประชาชนของเจ้าหน้าที่ทหารในครั้งนี้ นอกจากจะทำให้เราได้เห็นถึงรอยยิ้มและความสุขของประชาชนแล้วนะครับ กิจกรรมในครั้งนี้ยังทำให้เราได้เห็นถึงการมีส่วนร่วมที่เข้มแข็งของชุมชนทั้งพุทธและมุสลิมในพื้นที่อีกด้วยครับพบกับรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Dove Intense Repair บำรุงหลังสระครั้งเดียวช่วยลดผมเสีย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมเสียแห้งหยาบกลีบจึงเป็นรอย ข้างโดฟแตกต่าง ผมเสียลดลงด้วยโดฟครั้งเดียวเห็นได้
เรโซนาดรายเนี่ย แห้งทันทีเบาสบายทันใจ ขอแนะนำเรโซนาสเปรย์ขนาดใหม่ ไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนโรลออน
พิเศษ วันนี้นำฉลากโรลออนยี่ห้อใดก็ได้ มาเป็นส่วนลด สามสิบ บาท วันนี้ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมศกนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
สะกดทุกสายตา ใหม่ Close Up White Now มีนวัตกรรม Blue Coverine โฟมสีฟ้าสุดล้ำ ให้ฟันคุณสวยวิ้งดั่งใจตั้งแต่ครั้งแรกที่แปรง Close Up White Now
อะไรคือความลับที่ทำให้เธอดูอ่อนเยาว์อย่างนี้นะ
Pond's Age Miracle ด้วย Intelligent Pro Cell Complex ช่วยผลัดเซลล์ผิวได้รวดเร็ว ให้คุณดูอ่อนเยาว์แม้เวลาจะผ่านไปถึง สิบ ปี ใหม่ Pond's Age Miracle พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองใน เจ็ด วัน